สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเครือข่ายครอบครัวคุณธรรม หัวข้อเรื่องดีๆที่บ้านฉัน โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ทีม My Brother ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนักเรียนที่คว้ารางวัลในครั้งนี้ได้แก่ หนึ่ง นางสาวกิติยาดาแสงอ่อน ปวช สอง สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก สอง นายขจรพลเล้าเจริญ ปวช สอง สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก พร้อมเข้ารับมอบรางวัลเกียรติบัตร พร้อมมอบทุนการศึกษาจำนวนเงิน สามพัน บาท โดยนายอุทัยพลพวก วัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี นางลดาภาแสวงทรัพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นำนักเรียนนักศึกษาตัวแทนอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมการแข่งขันทักษะการวาดภาพ สีน้ำหุ่นนิ่ง ระดับปวช ในงานการประชุมทางวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐานระดับชาติ ครั้งที่ สามสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ ระดับเหรียญทองจากการแข่งขัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พนักงานครูเจ้าหน้าที่ ร่วมต้อนรับคณะกรรมการในการนิเทศติดตามประเมินการคัดเลือก หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ต้นแบบการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากพื้นที่ชุมชนวังแดงพบปัญหาร้องเรียนเกี่ยวกับความเดือดร้อนด้านเส้นทางคมนาคมที่สัญจรไปมาลำบาก พร้อมไฟส่องสว่างไม่ทั่วถึง และระบบน้ำเสียไหลเอ่อล้น นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี จึงมอบหมายให้นายปริญญาเนื่องโนราช ผู้อำนวยการสำนักช่าง พร้อมเจ้าหน้าที่ส่วนการโยธาเข้าดำเนินการพื้นที่ตามคำร้องของประชาชน เพื่อหาทางแก้ไขให้กับประชาชนในละแวกนั้น นายอุทัยพลพวกวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบหมายให้นายสังกรแสงเดือน นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ และนายสุวัฒน์พันธุมา นักวิชาการวัฒนธรรมเข้าร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี ในการจัดระเบียบสังคมของร้านอาหาร และสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี เพื่อเป็นการเฝ้าระวังควบคุมสถานประกอบการต่างๆ ให้ปฏิบัติตามมาตรการข้อบังคับของจังหวัดอุบลราชธานีและการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ให้ทุกร้านที่เข้าตรวจได้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด นายสุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้กลุ่มงานทันตสาธารณสุข จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุ และนำเสนอการดำเนินงานชมรมผู้สูงอายุ นวัตกรรมผู้สูงอายุฟันดีโซนที่สาม ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำโรง โดยมีนายวานิชสายยืน สาธารณสุขอำเภอสำโรงกล่าวต้อนรับคณะ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกา กลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อสุขภาพจิตและยาเสพติด ร่วมเป็นวิทยากรอบรมการปฐมพยาบาล และช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานให้แก่นักศึกษาชั้นปีที่สาม คณะแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และผู้สนใจจำนวน ห้าสิบ คน ณ ห้องประชุม สี่ศูนย์สาม คณะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ซึ่งเน้นการฝึกปฏิบัติช่วยชีวิตฉุกเฉิน การ ซี พี อาร์ พร้อมการใช้เครื่อง เอ อี ดี วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมวิทยากรครูขอ เรื่องการพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้าของเด็กปฐมวัย โครงการแก้ไขปัญหาภาวะโลหิตจาง และพัฒนาการสงสัยล่าช้า ล่าช้าในเด็กปฐมวัย จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขอุบลราชธานี นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายธานินทร์ชัยยานุกูล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ประธานเขตพัฒนาสาธารณสุขพื้นที่โซนที่สาม ออกเยี่ยม คปสอ นาเยีย เพื่อติดตามกำกับการควบคุมโรค ทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่มีกระบวนการควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดกิจกรรมวันสตรีสากลจังหวัดอุบลราชธานีขึ้น ในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพหลักในการส่งเสริมและพัฒนาสตรีอันได้แก่ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี และเครือข่ายสตรีได้บูรณาการร่วมกัน จัดงานให้เป็นหนึ่งเดียวมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อย คน